เป็นผู้หญิงแท้จริงนั้นแสนจะลำบาก
แหม เวลานี้มันผ่านไปเร็วจังเลยนะครับ ไม่ทันไรคุณน้ำก็เรียนจบปริญญาโทแล้วก็มาเป็นผู้ช่วยผมซะละ คุณน้ำ เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับ นี่ได้เจอกันข้างนอกเนี่ยผมคงจำไม่ได้แน่ๆเลย เอาเป็นว่า สวยขึ้นผิดหูผิดตา
ขอบคุณค่ะ น้ำเองก็พยายามอยู่นาน เพื่อที่จะให้ตัวเองดูดีขึ้น ไม่ใช่เปิ่นๆเฉยๆเหมือนแต่ก่อน เพราะคนเรา ชอบตัดสินกันจากรูปลักษณ์ภายนอกไม่ใช่เหรอคะ
น้ำแวนหิวแล้วไปหาอะไรทานกันดีกว่าค่ะ
อ๋อ นี่คุณจิตติวัฒน์ศักบุตรแฟนน้ำเองค่ะ
เชอะเอาแฟนมาอวดแนะนำซะเต็มยศกลัวไม่รู้หรือไงว่ามีแฟนเป็นลูกรัฐมนตรี สวัสดีครับ คุณจิติวัฒน์ แม้ผมเคยเห็นแต่ข่าวของคุณตามหน้าสังคมนะครับไม่นึกว่า จะได้เจอตัวจริงวันนี้
ยินดีที่รู้จักนะครับเรียกผมว่าแวนก็ได้ครับ
โอ้โห แบรนด์เนมทั้งตัวเลยเว้ย
แวนเรียนจบที่เดียวกับน้ำ คุณพ่อคุณแม่ของแวนให้แวนทำธุรกิจของตัวเอง แวนมีอะไรปรึกษาพี่เพรียวได้นะคะ
แวนไม่ทำหรอกน้ำสมบัติที่พ่อแม่ให้มาเนี่ยก็ใช้ไม่หมดแล้ว เกิดทำไปเจ๊งขึ้นมาโดนว่าอีกโอ้โหแวนไม่เอาหรอก
<laughs> แวนเนี่ยชอบพูดเล่นอยู่เรื่อยเลยนะคะ
แวนไม่ได้พูดเล่นน้ำแวนพูดจริง น้ำก็รู้แวนขี้เบื่อจะตายอ่ะ จำตอนที่เรียนหนังสือด้วยกันไม่ได้หรอ ถ้าไม่ได้น้ำช่วยติวหนังสือนะแวนคงเรียนไม่จบแน่เลย โอ้ย น้ำมาหยิกแวนทำไมอ่ะ เจ็บนะ
<laughs> สงสัยจริงๆผู้หญิงสวยขึ้นนี่ต้องโง่ขึ้นด้วยเหรอวะ
พี่เพียว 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 แต่ ดารณีจะกระโดดตึกอะพี่ตอนนี้อยู่บนดาดฟ้าที่ไปห้ามเร็วๆเถอะพี่
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงครับ
คุณครับ คุณใจเย็นนะครับคุณครับ คุณต้องการอะไรคุณบอกได้นะครับคุณ ระวังนะครับคุณครับระวังครับ
น้องดา น้องดาค่ะเปลี่ยนใจเถอะค่ะเดี๋ยวไปตอนนี้ก็เสียดายความสาวความสวยนะคะ
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย น้องดาอย่าโดนนะครับ ถ้าน้องดาเป็นอะไรไปอ่ะแล้วพี่ท็อปจะอยู่ยังไงครับ
เดี๋ยวเข้ามานะ ถ้าเข้ามาแม้แต่ก้าวเดียว น่าโดดจริงๆด้วย
น้อง
มาแล้วครับ
ดาอย่าครับ
คุณตำรวจ มาแล้วครับผมพาแฟนน้องดามาแล้วครับ นี่นะครับ ไอ้โจร เขาแฟนเหรอครับดีเลยครับเกลี้ยกล่อมหน่อยครับเลยครับ ขอบคุณมากครับเชิญเลยครับ เชิญครับเชิญครับ
ครับครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ทำไมนักข่าวมาเยอะขนาดนี้ล่ะคะพี่งาม
คุณน้ำนักข่าวมางานแสดงนาฬิกาค่ะ พอเห็นคนจะโดดตึกก็รีบแห่กันมายับเลยค่ะ
นี่แวน นี่มันเรื่องคอขาดบาดตายนะยังมีเวลามาล้อเล่นอีก
น้องดาใจเย็นๆนะนี่พี่เองนะ น้องดา จะทำอะไรเนี่ยน้องดาต้องคิดถึงคุณแม่ของน้องดาด้วยนะคุณแม่ของน้องดาเนี่ยเขาฝากผีฝากไข้ไว้กับน้องดานะ
พี่เพียวไม่ต้องมาพูดเลย เพราะพี่เพียวนั่นแหละ พี่เพียวเห็นดาเป็นของเล่น พี่เพียวเห็นความรักของดาไม่มีค่า พี่เพียวก็รู้ ว่าดาทุ่มเทให้พี่เพียวขนาดไหนอะ ทำไมพี่เพียวทำกับดาแบบนี้อะ
น้องดา พี่ก็ไม่ใช่คนดีอะไรมากนัก แล้วถ้าอย่างนั้นน้องดาจะเอา ชีวิตของน้องดา มาทิ้งเพราะคนอย่างพี่ทำไมล่ะ ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนใจเย็นน้องดาน้องดา น้องดาจะทำอะไรน้องดาต้อง คิดถึงคุณแม่น้องดาไว้นะเพราะนอกจากน้องดาแล้วเนี่ยคุณแม่น้องดาก็ไม่มีใคร แล้วถ้าน้องดาเป็นอะไรไปคุณแม่น้องดาจะอยู่กับใครล่ะ ฮะน้องดาน้องดาใจเย็นนะน้องดาน้องดา ฟังพี่นะ น้องดา น้องดา ใจเย็นๆนะ
0.20 ว2เปลี่ยน 0.20 ว2เปลี่ยน สถานการณ์คลี่คลายเปลี่ยน
เธอเห็นข่าวไหมเพรียว ข่าวออกแทบทุกสื่อ พนักงานระดับสูงของห้างเซนซุย่าเป็นพวกเสือผู้หญิง ชื่อเสียงของห้างเราเสียหายหมด โดยส่วนตัวแล้ว พี่ไม่ชอบเรื่องแบบนี้เลยนะ ดีนะ ที่ดารณีไม่กระโดดออกมาจริงๆไม่อย่างนั้น เรื่องมันจะหนักมากไปกว่านี้
ผมเองก็เสียใจเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ไปเยี่ยมดาเขาที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ ผมก็ไปขอร้องเขาว่าอย่าวู่วามแบบนี้อีก
ความจริงพี่ไม่อยากยุ่งเรื่องส่วนตัวของเธอหรอกนะเพรียว แต่พี่ได้รับบัตรสนเท่ห์เกี่ยวกับพฤติกรรมเรื่องผู้หญิงของเธอมาเป็นระยะระยะ คราวนี้พี่คงมองข้ามไปไม่ได้แล้วล่ะ
อย่างนี้ต้องใช้ไม้เด็ด ถ้าคุณฟ้างามเห็นว่ามันเป็นเรื่องร้ายแรงมาก ถ้าอย่างนั้นผมขอรับผิดชอบด้วยการลาออกแล้วกันครับ
ถ้าเธอคิดดีแล้ว ก็ตามใจเธอก็แล้วกัน
เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้วะ
นางงามคะ ลงโทษแบบนี้มันไม่แรงไปเหรอคะ คือ พี่เพรียวเขาทำงานให้เรามานาน ผลงานก็มีอยู่เยอะแยะ ไม่น่าถึงขั้นให้ออกนะคะ
ใช่ มันต้องอย่างนั้นครับคุณน้ำ
แต่น้าไม่ได้ให้เขาออก นี่เป็นการตัดสินใจของเพรียวเขาเองต่างหาก
สวยจริงๆเลย ปากนะปาก ไม่น่าเลย ครับผมตัดสินใจเองครับ ถ้าอย่างนั้นผมเขียนใบลาออกวันนี้เลยนะครับ มานะครับ
นี่ถ้าเด็กคนนั้นไม่โดดตึก แต่ก็คงจะไม่รู้ว่าแฟนตัวเองทำอะไรลับหลังเต็มเอาไว้บ้าง คุณเห็นเต็มเป็นตัวอะไรอ่ะ คุณเห็นเต็มเป็นตัวอะไรอะฮะ
เต็ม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 นี่เต็มใจเย็นๆก่อนเลยไหมใจเย็นก่อนนี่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 ค่อยๆค่อยๆนะอย่ารุนแรงนั่งลงก่อนอย่างนี้ ผมขอโทษผมจะไม่แก้ตัวอะไรทั้งนั้น แต่ผมอยากจะบอกเต็มว่าตอนนี้ผมลาออกจากเซนซูย่าแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เต็มสบายใจได้ว่าผมกับดา เราจะไม่ได้เจอกันอีก
ลาออก
อือฮึ
แล้วเพลียวจะไปทำงานอะไร เงินเดือนสูงขนาดเพลียวอ่ะไม่ได้หางานใหม่ได้ง่ายๆนะ
เต็มก็ผู้บริหารเขม่นผมแบบนั้นน่ะอยู่ไปก็แป๊กเปล่าๆ ผมทนทำต่อไปไม่ไหวหรอก
เต็มก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะ เต็มเป็นผู้หญิงทำงานเก่ง ได้โล่ได้รางวัลเต็มตู้ไปหมดคุณก็เห็นน่ะ เต็มอายค่ะ ที่จะต้องมีแฟนตกงานเพราะถูกไล่ออก
ผมลาออกเองต่างหาก
แต่มันก็ว่างงานเหมือนกันนั่นแหละ เอาอย่างนี้ละกัน เราห่างกันสักพัก จนกว่าคุณจะหางานที่มั่นคงทัดเทียมกับเต็มได้เมื่อไหร่ แล้วเราค่อยกลับมาคุยกัน
เต็มเต็มเต็ม อะไรวะเนี่ย
ขนจักรแลไปไหนอะ